อบตดูก็ได้ลองให้อบตดู
คือคือสาขาหัวหน้าครับคือคือสาขาเนี่ยสามารถที่จะผลิตอะไรก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ที่เพื่อว่าจะจำหน่ายนะครับ ราคาที่ไม่เกินเท่าไหร่ครับหัวหน้า
ครับ
สามเท่าไหร่นะวงเงินไม่เกินสามพันบาทต่อชิ้นนะครับ
สามพันบาท ครับ
ก็ถ้าใครที่ว่าเอ่อมีผลิตภัณฑ์นะครับของของเนี่ยนะก็เออกมาทางที่สาขาได้นะ
ใช้ขายได้ในในนามของพรรคได้
อยู่ในนามของพรรคนะครับ แต่ว่า
ชิ้นไม่เกินสามพันบาท
ไม่ได้เอาไปเอ่อในห้างหรืออะไรไม่ใช่นะครับ ต้องมาเอาที่นี่อย่างเดียวนะครับ จะเป็นหมวกหรือเป็นอะไรแล้ว แต่ที่ทำก็มาฝากไว้ที่พักนะครับ อันนี้ก็โอเค เดี๋ยวผมจะสนับสนุนให้นะครับ อ่าก็เขาบอกว่าพี่ก็บอกว่าเนี่ยพอขายเสร็จแล้วบัญชีก็มีว่าโอนเข้าบัญชีเขาว่าทำไงฮะไม่บัญชีแม่หลวงอะ
อ่า
อ่าบัญชีคนอื่นได้ไหมเดี๋ยวว่าก็เร็วก็ไปต่อยเอ้ยเงินเข้าแล้วทำไมยังไม่มาอะไรเงี้ยอ่าโอเคนะครับ
โอเค
โอเคหัวหน้าต่อครับ
ดีดีใจใช่ไหมวันนี้เรามาได้ประโยชน์หลายอย่าง ดีใจไหมครับ ดีใจนะครับ อย่าลืมนะครับจำไว้ให้ขึ้นใจเลือกตั้งอีกสองปีกว่าก็กว่าโบโบหมื่นละโบหมื่นละนะวันที่เจ็ดวันที่สิบสี่นี่ยังยังอยู่ ยังอยู่รัฐบาลยังอยู่ แต่ว่าอีกสองปีปลายนี่โบแน่นะอ่าอีกสองปีปลายโบโดนโบหมื่น
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
นะอภิเซเตอร์นะครับ เออจำชื่อบุญยงฮือดีนี่จำฮือดีนี่อ่าไปบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลาน เลือกใครก็เลือกนะแต่เลือกบัญชีรายชื่อหรือเลือกท่านดรบุญยงจันแสงเนี่ยเอาให้เป็นสสเนี่ย เป็นปากเป็นเสียงได้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีได้ยิ่งดี แม่นก็เจียให้เป็นนายกได้ก่อนนี่เนี่ยที่เป็นนายกได้ก่อนนี่ความสามารถนี่ได้ก่อนพี่น้อง ได้ก่อนพ่อครับปรบมือให้กำลังใจเลยพ่ออ่าถ่ายรูปคู่
อ่าถ่ายรูปหน่อย
อันนี้เราเหมาละนะเราจะช่วยเป็นกำลังใจเป็นตลาดตลาดให้
อันนี้ของของหนูนะ หนูใส่น้ำแล้วหนูไม่ให้ใครแล้วล่ะอันเนี้ย
อ่า นะก็
หนูเอาอันนี้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออยู่กับแม่ยายสดชื่น
ครับถ้า งบประมาณเรื่องต่างๆ ก็ติดต่อคุณพี่ใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่เนาะเดี๋ยวเปิ้ลจะให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้
เอาถ่ายรูปได้นะฮะ